อาจารย์ณภัสศรีจักรนาถซินแสไทยที่ได้รับการยอมรับทั้งจากชาวไทยและชาวจีนแผ่นดินใหญ่ สิงคโปร์ฮ่องกงและไต้หวันมีประสบการณ์มากกว่า 30 ปีสนใจติดต่อโทร 085-832-8228 หรือ LINE @astronemo ดูฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยดูฮวงจุ้ยที่ดินเลือกทำเลสร้างบ้านฮวงจุ้ยแปลนบ้านฮวงจุ้ยรีโนเวทบ้านฮวงจุ้ยร้านค้าฮวงจุ้ยเรือนหอฮวงจุ้ยธุรกิจบริษัทฮวงจุ้ยโรงงานฮวงจุ้ยอาคารขนาดใหญ่
ครับก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับเป็นวันที่3แล้ว3 ธันวา 64นะ ยัง อยู่ในช่วง ยังไม่ได้ขึ้นเหนือนะครับ ตรงนี้อ้าวมาดูบ้านๆต่อนะครับ ก็เลยประชาสัมพันธ์สักนิดนึงพอดี ปีนี้มจรนะครับมหาวิทยาลัยมหาจุฬา นะครับเขามาเข้ากรรมฐานที่ วัดหัวไทร นะครับคือมันเป็นประเพณีของ นิสิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์ นะครับ นิสิตเนี่ยจะต้อง มีการเข้าอบรม กรรมฐาน10 วันนะครับปีละ10 วัน ปีนี้ก็วันที่2 ถึง 12นะครับ120มันทั้งพระทั้งฆราวาสทั้งครูบาอาจารย์ทั้งอะไรไปอยู่ที่นั่นกันหมดนะครับก็เลย ก็ พระพวกบอกมา เราก็ต้องไป ช่วยกันนะครับ เอาอาหาร ไปเป็นเจ้าภาพนะครับไปเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารกับ คณะสงฆ์แล้วครูบาอาจารย์ มีหลายรูปที่เคยเข้ากรรมฐานร่วมกันมานะครับก็ ไม่ใช่ว่าท่าน เรียนไม่เก่งนะท่านเรียนเก่งด็อกเตอร์นั่นเลย นะครับพวกด็อกเตอร์เลยแต่ด็อกเตอร์หลายใบนะครับเดี๋ยวพอด็อกเตอร์อันนี้เดี๋ยวก็จะเรียนอันนี้อีกพวกชอบเรียนชอบแบบเนี้ย ที่เรียนชอบเรียนเดี๋ยวจบด็อกเตอร์แผนกเขาเรียก อันนี้ก็จะเปลี่ยนด็อกเตอร์อันนี้อีกอะไรอย่างเงี้ย ชอบเรียนไม่เหมือนกับของเราเนี่ยมัน ไม่ค่อยชอบเรียน นะครับ ก็เลยต้องสนับสนุนกันพระดีๆนะครับพระที่ดีๆพระที่ ต่อหลายเป็นด็อกเตอร์หลายรูปละนะด็อกเตอร์ แล้วก็หลายใบเกียรตินิยมมี <laughs> เกียรตินิยมทั้งนั้นเลย นะ ครับเลยประชาสัมพันธ์นิดนึงวันที่8ธันวาเนี่ยวันพุธ จะนำอาหารไป อาหารกล่อง ไปถวายไปมอบให้ถวายให้กับ พระที่เข้ากรรมฐานในชุดนี้นะครับในชุดนี้ พระไม่ช่วยเหลือกันแล้วจะทำไงแล้วไปที่สำคัญคือไปที่บ้านเกิดด้วย นะครับคือบางค้านะครับบางค้าฉะเชิงเทรา ลูกไปริ้วนะครับลูกไปริ้วลูกไปริ้วนะ ครับช่วยๆกันครับลูกไปริ้วมัน คนไปริ้ว ไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว นะ ก็ มาร่วมกัน คราวที่แล้วก็ไปริ้วนะครับเดี๋ยววันที่28อีกอย่าลืมนะ28นี่ เอากองทุนดูแลพระอาพาธไปให้ กับวัดกับโรงพยาบาล บางค้านะครับบางค้าตรงปากน้ำโจ้โลนั่นแหละตรงนั้นนะพอดีเลย นะครับวันที่28เป็นวันพระเจ้าตากพอดีเลย พระเจ้าตากสินมา ไป พักอยู่ที่ตรงนั้นพอดีนะครับ ทีนี้ก็มาดวงบ้านๆต่อนะครับดวงบ้านๆวันนี้ มันใกล้ปีใหม่ละก็เลย มาพูดถึงเรื่องไอ้ชงสักนิดนึงชง ชง บางคนนี่เขา เราก็งงเหมือนกัน มีเยอะเลย มาดูดวงมาดูฤกษ์อยากจะแต่งงาน เขาบอกว่าแต่งไม่ได้มันปีนี้ปีชง ผมก็งงชง คุณรู้ว่าชงมันแปลว่าอะไร บางทีเขาไม่รู้เรื่องนะครับเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ปีนี้ปีฉลูง่ายดีง่ายดีปีนี้ปีฉลูบอกแต่งงานไม่ได้ แต่งไม่ได้ เราก็เลยบอกทำไมจะแต่งไม่ได้เขาก็ไม่รู้เขาบอกกันอย่างนี้ ชงมันแปลว่าจาก มันแล้วแต่ชงจากไปไปดีหรือไปไม่ดี สมมติเราดีถีอ่อนใช่ไหมดีถีอ่อนธาตุที่ให้คุณก็คือไม้น้ำทองดูดีนะ ถ้าดิถีอ่อนธาตุที่ให้คุณคือไม้น้ำทอง ธาตุไฟกับดินให้โทษใช่ไหมเนี่ยให้โทษ ให้โทษ เอาอย่างนี้ดีกว่าเนี่ย ปีนี้สมมติเขาเกิดปีมะแม่ ง่ายดีเขาเกิดปีมะแม่ ปีนี้มันชงนี่ ใบจรปีจรเนี่ยมันชง เดี๋ยวเดือนมกราเนี่ยชงแล้วเนี่ย ถ้ามันชง เนี่ยเขาเรียกชงดินเล็กชนดินเล็ก เนี่ยดินเล็กมันก็ชนดินเล็กดินใหญ่ก็ชนดินใหญ่นะสมมติว่าดิถีอ่อนใช่ไหมอันนี้มันให้โทษอันนี้หมายความว่าจากไปไม่ดีคือไม่อยากไป ไม่อยากไป ไม่อยากจากพ่อจากแม่ไปเอ้ยไม่ใช่ มันให้โทษมันจะเป็นจะต้องไป <laughs> ถึงเวลาแล้วต้องไปเรียนต้องไป ลักษณะนี้ ต้องไปเรียนบ้างต้องไปทำงานบ้างต้องไปอะไรบ้างคุณจะอยู่เกาะกินพ่อแม่อย่างเดียวมันก็ไม่ได้มันจะเป็นต้องไป นะสมมติว่าตรงนี้ เป็นดิถีแข็ง ดิถีแข็งธาตุที่ให้โทษคือไม้น้ำทองธาตุที่ให้คุณคือดินดินหมายว่าคุณมีสมบัติ คุณพ่อแม่คุณมีสมบัติ มีหลักฐานมั่นคง แต่ปีนี้เนี่ยมาฉลูเนี่ยกำลังจะไปอยู่แล้วเนี่ย มันชง ปีนี้ฉลูเนี่ยปีจรฉลูหรือปีจรฉลูเนี่ยมันชงชงมันแปลว่าจาก จากไปไหนอ่ะ ถ้ามันให้คุณอย่างเงี้ยคือ ย้ายที่เรียนใหม่ หรือไปแต่งงาน <laughs> นี่เป็นอย่างนี้ ลักษณะเนี่ย มันชงตัวเราแต่มันอาจจะไปฮะ นี่ฐานคู่ก็ได้นี่สมมติเขาชื่อ เนี่ยฐานคู่เนี่ยฐานคู่เนี่ย ใช่ไหม เนี่ยมันชงตัวนี้ก็จริง ดิถีมัน แข็งเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณ ชงก็คือจากไป เพื่อที่จะไปฮะนี่ตรงนี้มาฮะ แต่ต้องตัวนี้ต้องฮะต้องเป็น ไฟหรือเป็นดินนะ ตรงนี้ฐานเดือนมันฮะติดหมายถึงต้อง ชนไม่เกี่ยวแต่ว่าฮะเนี่ยต้องดูว่าฮะติดหรือไม่ติด มันเป็นอย่างนี้ชนแปลว่าจากฮะมันแปลว่าอยู่ สมมติว่า ตรงนี้ชนนะเนี่ยมันชนตรงนี้ใช่ไหมอยู่ไม่ได้แล้ว ไปดีไปดีเขาเรียกไปดี ไปดีชนว่าจากไปดี ไปดีไปฮะตรงนี้ ฮะไปดิน ก็ได้คู่ของไปอยู่กับคู่ไง ชนมันแปลว่าจากฮะมันแปลว่าอยู่ก็อยู่กับคู่ของ แล้วไม่ดีตรงไหน บางทีก็บอกปีนี้ชนชงชงแล้วชง ชงห้ามแต่ง มันถึงเวลาแต่งแล้วมันไม่แต่งมันจะไปได้เรื่องอะไร เนี่ยมันไปหาไปว่าอยู่จะอยู่กับคู่ครองบ้านมันเสร็จแล้วอ่ะ เรือนหอเสร็จแล้วคุณถึงไม่ไปได้ไงนี่คือเรื่องนี่เรื่องของเรื่องชง นะครับชงเนี่ยวันนี้เท่ากับสองเรื่องเลยนะ ชงมันแปลว่าจากจากคือจากเนี่ยไปดีหรือไม่ดี เนี่ยดินแปลว่าสถานที่ใช่ไหมสถานที่ไปสู่สถานที่ ให้คุณก็ดี ถ้าให้โทษก็ไปสู่สถานที่ไม่ดี เนี่ยชนแปลว่าจาก อยู่กับพ่อแม่ก็ดีแล้วรวยแต่ไปอยู่กับคู่ครองก็โอเค ตรงนี้นี่คือให้เข้าใจว่าบางคนบอกว่า ชงแต่งงานไม่ได้ เราก็งงว่าชงทำไมจะแต่งงานไม่ได้ บางคนก็ เดี๋ยวนี้มันไปกันใหญ่ จะทำให้พระ โดนคดีฟาร์มแล้ว เลขทะเบียนเขา เลข0ไปเปลี่ยนเป็นเลข9 <laughs> ไปเปลี่ยนเป็นเลข9เขา ตำรวจก็ว่าปลอมแปลงเอกสารราชการก็ซวยอีกใช่ไหม คือเราจะไปเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้บางทีรถเนี่ยสีดำมืดเลยเขียนข้างๆว่ารถคันนี้สีขาวผมก็งงกัน <laughs> นี่มีเยอะตอนนี้มีเยอะเลยจะไป พูดไปแล้วเดี๋ยว ไปทะเลาะคนอื่นเขาอีก แต่ให้เข้าใจนะอันนี้เนี่ยชงมันแปลว่าจากเนี่ย ฉลูก็มาแม่มันชนไง ชงมันชงมันชน ถ้าจำไว้นะธาตุดินเนี่ย ยิ่งชงยิ่งรวย ถ้าให้คุณ แต่ถ้าให้โทษนะยิ่งชงยิ่งจน อันนั้นถ้าให้โทษหมายความว่าอาจจะ หนี เรียกหนีอะไร ย้ายบ้านหนีอ่ะ <laughs> ย้ายบ้านหนีนี่หนีนี่ ย้ายกลางคืนเนี่ยมันคิดไว้ก่อนเนี่ยนะครับเนี่ยชนมันแปลว่าจากนะ อยู่ไม่ได้ต้องไป ตรงนี้ วันนี้ก็เลยพูดถึงเรื่องชงนิดหนึ่งนี่ชงปีนะ นี่พ่อแม่ อันนี้ชงเดือนหมายถึงเรื่องงานเรื่องงานนะเรื่องงาน ย้ายงานเปลี่ยนงานเปลี่ยนตำแหน่งนี่ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ก็ย้ายบ้าน หรือย้ายคู่ครอง ชนอันนี้ชนนี่ก็คือลูกน้องบริวาร นะครับคนในบ้าน โอเคเอาแค่นี้ก่อน
อาจารย์ณภัสศรีจักรนาถซินแสไทยที่ได้รับการยอมรับทั้งจากชาวไทยและชาวจีนแผ่นดินใหญ่ สิงคโปร์ฮ่องกงและไต้หวันมีประสบการณ์มากกว่า 30 ปีสนใจติดต่อโทร 085-832-8228 หรือ LINE @astronemo ดูฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยดูฮวงจุ้ยที่ดินเลือกทำเลสร้างบ้านฮวงจุ้ยแปลนบ้านฮวงจุ้ยรีโนเวทบ้านฮวงจุ้ยร้านค้าฮวงจุ้ยเรือนหอฮวงจุ้ยธุรกิจบริษัทฮวงจุ้ยโรงงานฮวงจุ้ยอาคารขนาดใหญ่